อ๋อ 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 อ่าโอ้ อ๋อ อ๋อถ่ายหน่อย อ่า โอ้ไม่สวยเลย โอ้ อืม
โอ้ยอร่อย อร่อย ช้าช้า ช้าช้าลงเลยลงเลย
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ สวยมากครับ
เฮ้เฮ้เข้ามาได้ยังไง
อ่า ขอแปลกๆ
โอ้ โอ้ อืมเนอะ โอ้
อ๋อ
เออเออ
อ๋อ อืม
หย่อนลงมา
อ๋อ อ๋อ ฮะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทางนี้เลยทางนี้นั่นด้านโน้นนั่น
โอ้โห
หย่อนลงมา หา
โอ้
เฮ้อ เข้ามาได้ยังไงเอาเข้าไปไปไป
อืม
โอ้
ฮะฮะฮะ
ไหนไหน ฮะ
ฮะ
เออ
นู่น
เออไหน
ดู อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้
บาย
โอ้ อ๋อ อ๋อ อืม
เฮ้ยสำเร็จ
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ
อะไรอ่ะ อะไรมา มิสเตอร์ บีน
อ๋อ โอ้โอ้ อ้าว สวัสดี พร้อมนะครับ
ไม่
โอ้ อ๋อ เออ
นี่งั้น
อ๋อ อ๋อ โอ้ โอ้ อืม อืมอ๋อ อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ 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 โอ้ อ๋อ โอ้ สวัสดี อ๋อ อะไรอ่ะ โอ้ ต้องเงียบ อ๋อ อ๋อ ฮะ
เย้
โอ้ โอ้
ฟัง
โอ้
เร็วเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ารีบฟังเร็วเข้าเร็ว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  เฮ้ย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 
โอ้ ฮะฮะ นี่ของเราของเรา
นั่นน่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
ใช่ อืม
เออ โอ้โห โอ้โห อืมอืมอืม เออ โอ้ โอ้ ดูสิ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 สิโอ้เยี่ยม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษที โอ้ใช่ที่นี่แหละห้องโน้นไง
อืม
โอ้โอ้
บอกให้เบาหน่อย ฮะ ไม่เข้าใจเหรอฮะ ไม่เข้าใจใช่ไหม ฮะอะไร โอ้ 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 รวยแล้ว
มันของฉันนะอืม
ไม่ไม่
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากเลยครับขอบคุณที่รีบมาขอบคุณขอบคุณ บาย ฮะอ้อโอ้ อ้าว โอ้ไม่อ้าไม่ อ้าโอ้โอ้ไม่